กระหึ่มวงการ อเล็ก จารึกชื่อกำปั้นไทยคนแรกคว้าแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง 2023 ความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทย ซึ่งสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยส่งนักกีฬาไปเข้าร่วมการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งชิงแชมป์โลกรายการ World Kickboxing Championship 2023 ที่เมืองอันบูไฟราประเทศโปรตุเกสระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งสมัครเล่นและเป็นทัวร์นาเมนต์การแข่งขันที่ได้รับการรับรองจากสหพันธ์คิกบ็อกซิ่งโลก WAKO ล่าสุดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งเป็นช่วงเช้าของประเทศโปรตุเกสและเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศโดยมีนักกีฬาไทยทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้1รายในประเภททาทามิรุ่นคิกไลท์น้ำหนักไม่เกิน 57 กิโลกรัมชาย อเล็กซองรูเออร์มังกรบาริเยนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยหนุ่มลูกครึ่งไทย ฝรั่งเศสวัย 21 ปีดีกรีแชมป์เอเชียปี 2022 ลูกชายของอาจารย์ชองปีแอร์โค้ชคิกบ็อกซิ่งทาทามิทีมชาติไทยหลังจากรอบรองชนะเลิศอเล็กระเบิดฟอร์มคว่ำมือหนึ่งของโลกอันโซวิดันโรดริเกรสชาวสเปนมาได้ 2-1 รอบชิงชนะเลิศอเล็กต้องพบกับกระดูกชิ้นโตอีกรายอดัมตูอิซซี่นักกีฬาคิกบ็อกซิ่งจากอิตาลีซึ่งผลปรากฏว่าอเล็กระเบิดฟอร์มกระหึ่มโลกอีกครั้งเมื่อเอาชนะคู่แข่งจากอิตาลีไป 2-1 คะแนนจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยที่ผงาดครองแชมป์โลกได้อย่างยิ่งใหญ่สะใจแฟนกีฬาชาวไทยโดยอเล็กจะได้รับเงินรางวัลอัดฉีดจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.เป็นจำนวน 250,000 บาทหลังการแข่งขันอเล็กซองรูเออร์มังกรบาริเยเปิดเผยว่าตื้นตันใจมากที่สามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้รอบชิงชนะเลิศยอมรับว่าตื่นเต้นมากแต่พยายามมีสมาธิสู้ตามแท็กติกที่โค้ชวางแผนไว้ดีใจที่ต่อยอดจากแชมป์เอเชียมาคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จความสำเร็จครั้งนี้ต้องขอขอบคุณโค้ชขอบคุณเพื่อนนักกีฬาทุกคนขอบคุณทีมงานขอบคุณสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีในทุกๆเรื่องต่อไปจะขอทำหน้าที่ในฐานะนักกีฬาเพื่อนำความสำเร็จมาฝากคนไทยเหมือนเช่นครั้งนี้